สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคือช่วงนี้ยุ่งมากทั้งแบบไปต่างประเทศ เสร็จโทรศัพท์หายอีกกลับมาเข้า Socialcam ไม่ได้เลยไม่ได้อัพคลิปให้ดูเลยวันนี้ก็มีเวลานะคะ ก็มาอัพให้ดูกันดีกว่า ตอนนี้ก็ตั้งแต่Medileen เนี่ยเปิดขายมาเนี่ยก็ยังไม่เคยมาอัดคลิปเลยใช่ไหมคะก็จะบอกว่าหลายคนถามว่า Medileen มีกี่ตัวอะไรยังไงบ้างมี2ตัวค่ะ กล่องเหมือนกันใช่ไหมคะ ให้ดูที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะเป็น S Factor กับ Anti Acne นะคะ คือชื่อ S Factor นี่คือ Growth Factor ที่บอกว่าความเข้มข้น 95% มีหลายคนยังสงสัยว่า Growth Factor คืออะไร Stem Cell อะ และมีหลายคนย้ำมาว่า Stem Cell เนี่ยมันไม่ใช่ มันเอามาแปรรูปเป็นเซรั่มไม่ได้ไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะจะบอกว่าถูกต้องเลยเพราะว่าสเต็มเซลล์เนี่ยไม่สามารถแปรรูปเป็นเซรั่มได้นะคะ แต่ที่สำคัญในนี้คือที่เรียกว่าสเต็มเซลล์ growth factor เพราะว่า มันไม่ใช่สเต็มเซลล์ที่แบบเป็นตัวที่ยังมีชีวิตอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันคือ growth factor ที่เป็นอาหารของสเต็มเซลล์มากกว่า ก็คือว่า มีทีมวิจัยนะคะเขาได้วิจัยขึ้นมาว่าผิวมนุษย์เนี่ยทำไมตอนเด็กๆเนี่ยถึงได้ไม่มีปัญหาหน้าอะไรเลย คือตอนเรายังเด็กๆเนี่ยไม่ต้องทาครีมบำรุงผิวใส ไม่ต้องทาครีมบำรุงรูขุมขนกระชับลิบไอ้ริ้วรอยอะไรไม่มีเลยใช่ไหมคะ ก็เขาก็ได้วิจัยออกมาว่าณจุดนั้นเวลานั้นเนี่ยเซลล์เราเนี่ยยังทำงานได้ดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แบบ ครีมบำรุงอะไรก็ผิวดีขึ้น แต่เมื่อเราอายุ 20 เดี๋ยวจะให้ดูชาร์ตนี้นะคะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า คือ 20 เนี่ยผิวก็ยังแบบโอเคสมบูรณ์อยู่ แต่เราควรจะเริ่มบำรุงตั้งแต่ 20 นะคะ เพราะว่า 25 เนี่ยจะเห็นว่าชั้นผิวแล้วก็สเต็มเซลล์ไอ้ก้านขาวๆเนี่ยก็เริ่มถดถอยลงไป พอ 40 ก็เริ่มน้อย คือมันดูไม่ค่อยชัดอ่ะ ไอ้พวกนี้หาดูได้ใน IG ของ Medileen นะคะ ชื่อว่า Medileen Thailand นะคะ ก็คือพอเมื่อสเต็มเซลล์เราเนี่ยมันถดถอยลง คือมันทำงานได้น้อยลงก็เหมือนกับง่ายๆว่าสเต็มทุกคนเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยมีสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว เพื่อซ่อมแซมปัญหาทุกอย่างในร่างกาย ตอนเราเด็กมันก็ทำงานได้ดีค่ะ แต่เมื่อเวลาเราแก่ขึ้นสเต็มเซลล์เราก็แก่ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยวิจัยกันมาว่าจะทำยังไงเพื่อ ให้เราเนี่ย กลับมามีผิวสวยเด้งเหมือนตอนเรายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยใช้วิธีการเอาผิวหนังมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย อย่างเช่นผิวหนังซิปอย่างเงี้ยนะคะ ไขมันมนุษย์เลือดทุกอย่างอะไรที่เกี่ยวกับ เซลล์ทุกอย่างเนี่ยก็สะกิดสะกิดสะกิดมา แล้วก็เอาไปเข้าห้องแบบแลบเพาะพันธุ์ดูว่าดูการเจริญเติบโตของเซลล์ว่ามันทำงานยังไงมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่า เซลล์ทุกส่วนเนี่ยมีการคายสารตัวหนึ่งออกมาที่เรียกว่า growth factor นะคะ ซึ่งมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ อย่างนี้นะคะ ก็คือ growth factor อันนี้คือ growth factor 100% นะคะ ไม่มีส่วนผสมที่ ไม่มีส่วนผสมที่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับ วิตามินซีอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะคะ คือไม่มีเคมีอะไรทั้งนั้นนะคะ คือ growth factor 100% growth factor พูดผิดไม่ใช่100% 90 97%อีก 3%เป็นไลโปโซมนะคะ ไลโปโซมคือตัวที่จะนำพา growth factor เข้าไปในผิวชั้นล่างเราให้ลึกที่สุด ทีนี้มาว่ากันต่อ คือ growth factor เนี่ยพอมันคายออกมาเนี่ย ปรากฏว่ามันเอามาหล่อเลี้ยงผิวที่ตายแล้วเนี่ยให้กลับมามีชีวิตชีวาได้ เขาก็เลยเอามาวิจัยกันว่าตัวนี้แหละน่าที่จะเป็นอาหารที่สำคัญสำหรับผิว เขาก็เลยทำการวิจัยกับคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผลวิจัยออกมาว่าหน้าของคนที่มีปัญหาหลาย ๆ อย่างแตกต่างกันไปอ่ะ 98%นะคะ จาก 198%เนี่ย พอใจในผลลัพธ์และอีก 96%ถ้าจำไม่ผิดนะ 96%น่ะซื้อใช้ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือจะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่สเต็มเซลล์แต่เป็นอาหารที่สำคัญสำหรับเซลล์ต้นกำเนิดนะคะ ก็คือหมายความว่า แล้วคนถามว่าใช้นานไหม คือ 3 เดือนต้องพักไหม จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงแบบ อายุ 60 ปีเนี่ยก็ไม่ต้องหยุดใช้ค่ะ เพราะว่า หน้าเราเนี่ยต้องการเซลล์อยู่ตลอดเวลา แล้วมันต้องเป็น pre serum ของทุกๆอย่าง คือสมมุติว่า โอเค อยากจะใช้แบบเอานี้ละกัน อยากจะใช้ครีม B แต่มีครีมสเต็มเซลล์อยู่แล้ว เอ้ยมี growth factor อยู่แล้วเนี่ย ก็ให้ทา growth factor ก่อนแล้วค่อยทาครีมนี้ต่อนะคะ แล้วหน้าใครเนี่ยเดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปต่อไปดีกว่า คลิปนี้มันยาวแล้วเนาะ แต่ครั้งนี้ก็คือขอพูดถึงเรื่อง growth factor นะคะ ว่ามันเป็นอาหารที่สำคัญสำหรับเซลล์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เพศไหนก็ตาม แล้วก็เริ่มทาได้เนี่ยตั้งแต่อายุ 18 นะคะ ก็จะดีมาก พอเราเริ่มทาไปเนี่ยจะรู้อย่างหนึ่งเลยคือ ผิวเรากับผิวเพื่อนเนี่ยจะต่างกัน ถ้าเพื่อนคนที่ทากับที่ไม่ได้ทาจะต่างกันนะ และเดี๋ยวจะอธิบายสรรพคุณในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย